สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Winnie94 Tarot นะคะ channel แห่งการดูดวงด้วยไพ่ยิปซีและไพ่ oracle นะคะ วันนี้แพนจะมาทำ random ในคอนเทนต์ที่ว่าในเวลาค่ำคืนนะคะ เขาทำอะไร เขาคิดถึงคุณบ้างไหมนะคะ ที่เขาเงียบๆบ้าง บางทีก็ไฟเขียวๆแวบๆบ้าง เขาทำอะไร เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้างนะคะ ขอดูหน่อย อ๋อ คุณกับเขาน่าจะมีประเด็นกันอยู่ปะคะ เหมือนกับเขาอาจจะมีการงอน ไม่คุยกับคุณน่ะ หรือว่าบล็อกหรือเปล่า ไม่รู้ อาจจะมีทั้งบล็อกและไม่บล็อก หรือบางทีส่งอะไรไปก็ไม่อ่าน อาการแบบงอนๆน่ะ อาการเป็นแบบ เชอะ ไม่ต้องเลย ทีวันนั้นไม่เห็นพูดอย่างนี้เลย ทีอย่างเงี้ยจะส่งมาทำไม อาการประมาณเนี้ย แล้วยังไง ก็คือตอนนี้เนี่ย นะคะ ถึงแม้เขาจะทำผิดบ้างหรืออะไรบ้างก่อนหน้าที่คุณกับเขาจะมีประเด็นอ่ะ เขาจะมองข้าม เขาจะไม่นึกถึง แล้วเขาก็จะพุ่งประเด็นไปที่ว่า เขาไม่ได้ผิด คุณนั่นแหละผิด คุณนั่นแหละที่มีโมโหใส่เขา คุณนั่นแหละที่เจ้าอารมณ์เนี่ย ประมาณนั้นเลย หรือคุณกับเขาเนี่ย เวลากลางคืนน่ะ อารมณ์เป็นแบบเดวิลอ่ะ คือเอาออกจากหัวไม่ได้ และ ช่วงเนี้ยก็เหมือนกับ ถ้าอยู่บ้านเดียวกันนะ ก็คนละมุมเลย เขามุมหนึ่งคุณมุมหนึ่งนะคะ ต่างคนก็ต่างไปทำในเรื่องที่ตัวเองชอบ หรือตอนเนี้ยอยู่ห่างกันน่ะ แต่ก็ เวลาว่างก็พยายามไม่นึกถึงกัน พยายามที่จะเขาเรียกว่าไปทำเรื่องของตัวเอง แล้วเวลานั้นน่ะ ก็นึกถึงเสมอว่า ปกติน่ะจะได้คุยกันนะ จะได้คุยกัน จะได้เห็นหน้ากันอะไรอย่างเงี้ย แต่มาตอนนี้น่ะ ไม่ได้เห็นแล้วนะคะ แล้วมันคือการถกเถียงกัน การไม่เข้าใจซึ่งกันและกัน เขาก็ว่าคุณ คุณก็ว่าเขา ก็เลยเงียบหายกันไปอย่างเงี้ยนะ แต่ทั้งคู่อ่ะ เวลาหายกันไปไม่นานน่ะ เดี๋ยวก็กลับมา ไม่คุณง้อเขา เขาก็ง้อคุณ เพราะว่า พอๆกัน บอกได้เลย พอๆกัน แต่มาคราวเนี้ย เขามีความรู้สึกว่า เขาจะไม่ง้อคุณแล้ว เขาจะตัดแล้ว เขาไม่ไหวแล้วกับความสัมพันธ์แบบเนี้ย แล้วเขาก็ จัดแจงนะ อาจจะห่างออกไป ไม่คุยกันอย่างเงี้ยนะ และเขาก็คิดว่า ตัวเขาอะนะทำถูกแล้วตัวเขาอะเป็นคนมอบความรักที่ดีให้กับเขาอย่างมากมายนะคะ
วันนั้นเรามาไม่ทันเลย ซื้อทางนี้
เขาคิดว่า ทุกอย่างเนี่ยนะมันกำลังที่จะดีแต่มันก็ยังไม่ดีขึ้น เพราะว่าอุปสรรคครั้งนี้มันเกิดขึ้นมามากมาย มันสะสมสะสมกันมาถึงแม้ว่าจะผูกพันอยู่ในชีวิตกันมาตลอดไม่เคยห่างหายไปไหน แต่คราวนี้ รู้สึกว่าเขา มองว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ มันไม่ไหวเขารู้สึกแบบนั้น เขาไม่อยากที่จะ ทำอะไรมากไปกว่านี้แล้วเขาอยากที่จะหยุด ทำไมคิดแบบนั้นน่ะ แต่ตัวคุณกลับคิดต่างกันคุณมองว่า ทุกอย่างมันสามารถไปต่อกันได้ มันสามารถที่จะพูดคุยกันได้ หากเขามีเหตุผลมากกว่านี้ แล้วทั้งคู่ก็นึกถึง วันเก่าๆความสัมพันธ์ดีๆเขาก็นึกถึงคุณก็นึกถึง แต่ด้วยที่ว่า อาจฝั่งคุณหรือฝั่งเขาเนี่ยแหละ ช่วงเนี้ย มีเวลาไปสังสรรค์กับคนอื่นมากจนเกินไปไม่มีเวลาในการทำงานในความสัมพันธ์ เขารู้ด้วยนะว่าคุณน่ะ นึกถึงเขาเวลากลางคืนน่ะ ซึ่งนั่นก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะอะไร เพราะว่าคุณก็นึกถึงเขาจริงๆคุณรอข้อความ รอเมสเสจ รอสิ่งที่เขาจะส่งมาให้ เขารับรู้ได้ถึงพลังงานเนี้ยนะคะ คิดว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ตอนนี้มันมี ปัญหาความไม่เข้าใจกันมากกว่า เขาก็รู้ ว่าจริงๆคุณยังต้องการเขาอยู่เสมอ แล้วเขาก็ไม่ไว้วางใจด้วยการที่จะปล่อยให้คุณอยู่คนเดียวแบบนั้นนะถ้าอยู่ห่างไกลกันอันนี้เข้าใจได้แต่ถ้าอยู่ใกล้กัน เขาต้องการที่จะดูแลคุณ ถึงแม้ตอนนี้จะโมโหอะไรกันเถอะแต่จริงๆในใจคิดแบบนั้น แล้วไปดูว่าตอนกลางคืน เขาทำอะไร ตอนกลางคืนนะคิดว่า หลังที่เขากลับจากงานแล้วนะ เนี่ย เขาจะนึกถึงเรื่องราวต่างๆระหว่างคุณกับเขาด้วยนะ เอาภาพเก่าๆขึ้นมาดู ตอนที่ยังไม่ได้ทะเลาะกันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ว่ามันดีขนาดไหนมันมีความสุขขนาดไหน แต่พอทะเลาะกันแล้วตัวเขาเองเขาก็รู้สึกแย่ไม่แตกต่างจากกันนะคะ มันเป็นอารมณ์ที่เป็นแบบเอากิเลสเข้ามาเหนือเหตุผล เขาแอบนึกด้วยว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันไม่น่าทะเลาะกันเลย เพราะจริงๆใจเขาอยากไปต่อกับคุณถึงขั้นเนี้ยแต่งงานกัน ใช้ครอบครัวใช้ชีวิตร่วมกันเป็นครอบครัวกัน แต่คุณบางครั้งเขามองว่าคุณไม่ค่อยได้สนใจเขาไม่แคร์เขาเท่าที่ควร เขาก็ได้แต่ นอน แล้วก็แอบ รอข้อความจากคุณ แล้วเขาก็ไม่รู้ด้วยว่าคุณอะ รอข้อความจากเขาหรือเปล่า หรือคุณไปแชทกับคนอื่นหรือเปล่า ตัวคุณเองอาจจะสลับกับฝั่งอาจคิดว่า ป่านนี้คงไปคุยกับคนอื่นแล้วแหละ เพราะว่าเห็นไฟเขียวๆ ทั้งคู่เหมือนกัน รอข้อความจากกัน แต่ก็ไม่มีใครได้ส่งมา เพราะเคยส่งไปแล้วอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่อ่าน เขานะไม่เคยคืนไหนเลยที่จะไม่นึกถึงคุณ นึกถึงเสมอ นึกถึง แล้วเขาก็มองด้วยว่า เดี๋ยวอีกสักระยะหนึ่งอะ เดี๋ยวจะติดต่อมา แต่ตอนนี้ยังอารมณ์ยังเดือด แล้วก็อยากให้คุณอะไปปรับตัวปรับใจสมัย ให้ไปคิดดูให้ดีๆว่ายังต้องการกันอีกหรือเปล่า แต่ยังไงอะเดี๋ยวเขาต้องกลับมาแน่นอน ไม่ต้องกลัวไป ไม่เกิน1สัปดาห์ 2สัปดาห์ 1-2 เดือนก็ได้ เพราะว่าเขายังอยากที่จะดูแลคุณในแบบเดิมๆ อยากพูดอยากคุยอยากเห็นหน้าอยากเห็นชีวิตประจำวันของคุณว่าคุณไปทำอะไรนะคะ ก็คือโดยสรุปกลางคืนอะส่อง แอบส่อง ถ้าบล็อกกันอยู่ก็คือส่องเสร็จแล้วก็บล็อกต่อ ก็ประมาณนั้น เนี่ยอยากรู้เรื่องราว อยากเห็นเรื่องราวของคุณ เขาก็ ทำได้แค่เพียงแค่นั้นน่ะ เพราะถ้าทำมากไปกว่านั้นน่ะ เขากลัวว่าเดี๋ยวคุณจะมองว่า เขาอะ ไม่แน่จริงอะไรก็ว่าไป เพราะก่อนที่เขาจะนิ่งใส่คุณหรือก่อนที่จะมีประเด็นเขาอาจจะปากดีใส่คุณก่อนก็ได้ และตัวเขาก็รู้ด้วยว่าคุณน่ะกลางคืนน่ะ คงจะ กลัวมีความหวาดกลัว คิดไปหลายอย่างว่าเขาคงไปคุยกับคนใหม่ เขาคงไปเที่ยว เขาคงไปมีความสัมพันธ์ลับๆกับใครอะไรอย่างเงี้ย เหมือนกับเขาจะรู้จักคุณได้ดีนะว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างคิดมาก อันนี้คือไพ่หลังจากเนี้ยนะ เดี๋ยวก็กลับมาคืนดีกัน มาปลูกต้นไม้ร่วมกันใหม่ มาสานสัมพันธ์ร่วมกันใหม่ มาหยอกล้อหยอกเอินกันใหม่ ก็เป็นอย่างเงี้ย เนี่ย อันนี้น่าจะเข้าคู่ว่าคู่ที่เป็นแบบจะต้องทะเลาะกัน แล้วถึงจะไปต่อกันได้ ถ้าคุยดีกันตลอดเนี่ย อาจจะเลิกกันไปนานแล้วก็ได้ ความสัมพันธ์นี้มันน่าจะเป็นในลักษณะเป็นคนรักที่เป็นเพื่อนกันมาก่อนก็ได้นะคะ หรือรักกันแบบเพื่อนแล้วก็เป็นคู่รัก แต่ อารมณ์ร้อนด้วยกันทั้งคู่เนี่ย เขายังอยากที่จะทำเซอร์ไพรส์บางอย่างให้กับคุณไม่ว่าจะเป็นวันเกิดคุณหรืออะไรก็แล้วแต่อยู่ดีเขาอาจจะ ติดต่อมาก็ Happy birthday to you อะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่ต้องกลัวหรอก เพราะเขายังหึงคุณอยู่ เขากลัวเดี๋ยวคนอื่นน่ะ จะมาฉกชิงวิ่งราวหัวใจของคุณไปจากเขา <laughs> คุณไม่ต้องเสียใจนะ มันยังไม่จบ ใส่ชุดดำเหมือนจะจบ ผ้าขาวมาคั่น ดอกไม้มาคั่น ยังไม่จบค่ะ ยังมีภาคต่อ ยังไงเขาจะต้องเอาชนะใจคุณให้ได้ เพราะเขารู้ ถึงไม่มีเขาคุณก็น่าจะมีคนเข้าหาเยอะ เพราะฉะนั้นตอนกลางคืนเขาคิดถึงคุณ เขาแอบดูเรื่องราวของคุณ และเขาก็นอนไม่หลับ เพราะเขายังอยากที่จะกลับมาหาคุณอยู่วันยังค่ำนะคะ เนี่ยเห็นไหม ภาพมาบ่งบอกชัดเจน คุณก็ไปเปิดฝืดดูข้อความเขาเก่าๆ รูปภาพเขาเก่าๆ เขาก็เหมือนกัน บางทีเขาอาจจะไม่ชอบฝืดดูก็ได้ แต่เขานึกถึง เกิดขึ้นจากจินตนาการในหัวเขาภาพคุณน่ะ เป็นอะไรที่เขาจำได้เสมอ หรือไม่บางครั้งไปยืนนอกหน้าต่างเลย ทิ้งอารมณ์เหงาๆเศร้าๆอ่ะ ไม่น่าเลย ไม่น่าทะเลาะกันเลย เพราะจริงๆอ่ะทั้งคู่ยังรักกันอยู่นะคะ วันนี้ก็จบแล้วนะคะสำหรับ Random ขอขอบคุณมากที่มารับชมรับฟัง ขอค่าครูโดยการกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ดูโฆษณาไม่กดข้าม มีสอนเรียนไพ่ยิปซีนะคะ ไปดูรายละเอียดใต้ description ได้ แล้วก็เรื่องทำบุญนะคะ พระเจดีย์หน้านิมิตก็ยังร่วมทำบุญส่งมาได้ ก็จะมีหมายเลขบัญชีอยู่หน้าชุมชน แล้วก็ใต้ description เช่นกันนะคะ วันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย